สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าคาดอกหนังปลากระเบนขัดเรียบมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยและหายากมาก ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานมาก เอานานขนาดไหน ปีหนึ่งขายไม่เกิน10ใบ ค่ะ ก็ขนาดนั้นเลย หาวัตถุดิบยากด้วย แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานมาก หนังพวกนี้กว่าจะเสร็จออกมาแต่ละขั้นตอนพี่ๆขาต้องพิถีพิถันแล้วก็ละเอียดอ่อนไม่งั้นจะ เสี่ยงต่อความเสียหายนะคะ คือถ้าทำพลาดแล้วก็คือเสียหายเลย เม็ดทุกเม็ดต้องผ่านการเจียระไนอย่างพิถีพิถัน และที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ในราคาที่ถูกมาก ปีหนึ่งกว่าจะได้อัปเดตรุ่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่ๆ แล้วรอบนี้น้องเอ๋ได้มาเนี่ยสีดำก็ได้มาแค่2ใบเท่านั้น นะคะ ไม่ได้มีของตลอดไม่ได้รีวิวตลอดมันไม่มีของพี่ๆมันทำยากแล้วงานหนังปลากระเบนขัดเรียบ จากน้องเอ๋นะคะ สวยเนียบ ทุกเม็ดเลยสำหรับตัวนี้นะคะพี่ๆขาขนาดความกว้าง6นิ้วสูง10นิ้วหนา 2.5 นิ้ว พี่ๆดูได้เลยนะที่ต่างประเทศแม้แต่กระเป๋าใบเล็กๆอะกระเบนขัดเรียบใบเล็กๆกระเป๋าสตางค์สตาร์ท 20,000 กว่าในเมืองไทยกระเป๋าสะโพกสะพายถ้าเป็นงานกระเบนขัดเรียบราคาสูงมากหลักหมื่นหลักแสนน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆนะงานกว่าจะได้ปีหนึ่งมีไม่ถึง10ใบขาย 3,300 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆค่ะ ขาย 3,300 บาท คือนี่ขนาดดูระยะไกลเรายังเห็นเลยว่ามันเงาขนาดนี้พี่ๆดูดิ ดูดิสวยแล้วก็เงามาก 3,300 บาทพี่ๆดูมีช่องซิปข้างหน้ามี2ช่องซิปตรงนี้นะใช้งานมีช่องแบบใช้งานเยอะด้านหลังมีช่องลุ้งหลังสายสะพายลำตัวนะคะก้นกระเป๋าด้านข้างนี่คือผลิตจากหนังวัวแท้นะคะช่องใช้งานด้านใน ช่องใช้งานด้านในเป็นซับผ้าร่มแบบนี้เห็นไหมคะ สวยมากใส่มือถือใส่กระเป๋าสตางค์เล็กข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้คุณผู้หญิงใช้ได้คุณผู้ชายใช้ได้ค่ะดีไซน์สวยและเรียบหรูมากเชิญพี่ๆรับชมใกล้ๆแบบนี้พี่ๆจะเห็นเลยว่าทุกเม็ดเนี่ยผ่านการเจียระไนมาอย่างสวยงามมากๆเห็นไหมคะ โอ้โหพี่ๆดูดิ สวยมากเห็นไหมทุกเม็ดสวยหมดเลยสีดำเนี่ยน้องเห็นมี2ใบนะคะปลากระเบนขัดเรียบ 3,300 บาทถูกมากกว่าจะได้ขายโอ้โหรอนานมากพี่ๆงานสวยจริงๆงานสวยมากๆแล้วก็ คือแบบดีไซน์อ่ะดีไซน์ก็สวยแล้วงานเรื่องของความละเอียดนะคะ ละเอียดของเนื้องานในการตัดเย็บแล้วก็ความละเอียดของ หนังที่ผ่านการเจียระไนขัดออกมาสวย สวยสวยทุกใบมาต่อกันที่สีน้ำตาลขนาดกว้าง6นิ้วสูง10นิ้วหนา 2.5 นิ้วราคา 3,300 บาทสีน้ำตาลมาสีน้ำตาลมี3ใบ พี่ๆค่ะสีน้ำตาลมี3ใบ เดี๋ยวเราใส่ตัวดันทรงไว้ให้ด้วยนะคะ สีน้ำตาลมี3ใบพี่ๆดูนะสวย ทุกใบเลยอ่ะถือให้ชมก่อน 3,300 บาทสีน้ำตาลก็สวยพี่ๆจะใช้งานเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะใช้งานเป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้ก็ได้ เนี่ยสะพายขึ้นไหล่อย่างเงี้ยก็เท่แล้ววัตถุดิบแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนพี่ๆค่ะ หนังปลากระเบนแท้นะหนังเครื่องหนังแท้เนี่ยต่างชาติแบบมหาอำนาจนี่ก็ซื้อกับเรามาไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีประเทศจีนนี่ก๊อปปี้ได้ทุกอย่างแต่ซื้อเครื่องหนังจากไทยมาไม่ต่ำกว่า30 ปีรัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ประชากรเยอะมากแต่ก็ซื้อเครื่องหนังจากประเทศไทยไม่ต่ำกว่า30 ปีสินค้าเครื่องหนังนี่เป็นสินค้าที่แม้แต่แผ่นดินใหญ่ๆอย่างจีนหรือรัสเซียก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เขามีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวก๊อปปี้ยังไงก็ไม่เหมือนเพราะว่าเครื่องหนังแท้มันจะต้องพิสูจน์ได้นะคะหนังแท้เนี่ยพี่ๆขาน้องเอ๋อยากจะบอกกับพี่ๆว่าขั้นตอนในการผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่ อุณหภูมิในการผลิตก็เหมือนกันมีส่วนประกอบ สำคัญทั้งหมดไม่ใช่แค่อ๋อจะผลิตอยู่ที่ไหนก็ผลิตได้ไม่ใช่นะคะอุณหภูมิในขั้นตอนในการฟอกเนี่ยจะต้องอาศัยอุณหภูมิที่27 28 29 องศาถ้าไม่ได้อุณหภูมิประมาณเนี้ย ต้องบอกเลยว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายมหาศาลอย่างแน่นอน นี่ทำให้ กระเบนนี่คือจีนสู้เราไม่ได้เลยแล้วเขาซื้อกับเรามาไม่ต่ำกว่า30 ปีพี่ๆกระเบนนี่ทำยากจริงๆทำยากมากๆอุณหภูมิมีส่วนนะคะ แล้วไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ของที่มาจากใต้ทะเลลึกนะคะเพราะว่าของพวกนี้คืออาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะคะ ไม่ได้อยู่ทางตอนบน ค่าขนส่งอุณหภูมิในการฟอกคือเขาจะมาซื้อกันเราตลอดกระเบนเนี่ยต้องบอกเลยมันโอ้โหมันทำยากมากค่ะพี่ๆมันใช้เวลานานมากแล้วมันเป็นกระเป๋าที่แข็งแรงที่สุดในโลกถ้าพี่ๆแบบชื่นชอบกระเป๋าเครื่องหนังนะคะ แล้วอยากจะลองน้องเอ๋อยากให้ลองด้วยไม่รู้จะใช้รุ่นไหนดี ถ้าไม่ได้ใช้งานแบบหนักหน่วงเนี่ยแค่กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตัวนี้ได้เลยถ้าพี่ๆชอบแนวแบบสปอร์ตเท่ๆตัวนี้พี่ๆใช้ได้เลยค่ะจริงๆงานทำยากหายากกว่าจะได้มาปีหนึ่งเนี่ยไม่เกิน10ใบค่ะพี่ๆดู เห็นไหม เห็นไหม สวยเนียบ ละเอียดทุก มุม ทุกมุมจริงๆ 3,300 บาทราคาถูกมากนะคะต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมคาดอกอีกหนึ่งรุ่นเป็นกระเบนขัดเรียบเหมือนกัน รุ่นต่อไปเนี่ย น้องเอ๋มีแค่2ใบนะคะ อ่ะมาดูตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ขนาดกับราคาก่อนนะใบนี้ขนาดกว้าง12นิ้วสูง5นิ้วหนา4นิ้วใบนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ 3,500 บาทอ่ะใช้งานเป็นคาดอกตัวนี้จะเป็นดีไซน์ของกุชชี่นะคะแต่ว่าเรานำหนังปลากระเบนมาผลิตให้แล้วก็เป็นหนังปลากระเบนขัดเรียบด้วยพี่ๆดูดีไซน์ปรับให้สั้นหน่อยก็สวยนะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้ได้เหมือนกันนะคะ 3,500 บาทเท่านั้นนี่ค่ะสวยค่ะปลากระเบนตัวใหญ่เม็ดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนี่อีกหนึ่งงานหายากไม่ค่อยจะได้เห็นรีวิวเท่าไหร่นะคะพี่ๆเพราะว่ามันไม่มีวัตถุดิบมันใช้เวลานานด้วยมันใช้เวลานานมากๆเลยค่ะสังเกตเลยคนที่ทำเครื่องหนังส่วนมากเนี่ย มีอุปกรณ์ครบเลยโรงฟอกจระเข้โรงฟอกหนังวัวเขาขนาดมีอุปกรณ์ครบนะกระเบนเนี่ย เขายัง ไม่ผลิตเลย เพราะว่า อย่างสมมุติว่าเขาทำหนังวัวเขาขายไปแล้วสมมติเขาขายไปแล้ว ล้านหนึ่งอย่างเงี้ย ปลากระเบนเพิ่งจะได้100,000อย่างเงี้ยคือหนังชนิดอื่นทำเงินได้ไวกว่าเยอะ จริงๆแล้วอะเครื่องหนังอะใช้เวลาเยอะทุกตัวค่ะพี่ๆจะเป็นหนังวัวหรือว่าหนังงูนะคะหรือว่าหนังจระเข้ก็ตามจริงๆอะใช้เวลาเยอะเหมือนกันหมดถ้าเทียบกับวัตถุดิบทั่วๆไปนะคะถ้าเทียบกับวัตถุดิบทั่วๆไปเครื่องหนังนี่ถือว่าใช้เวลาเยอะสุดแล้วแต่ว่าถ้าเครื่องหนังด้วยกันเนี่ย ทุกๆหนังอะเทียบกันแล้วกระเบนใช้เวลาเยอะสุดค่ะ แล้วก็ทำยากที่สุดด้วย ค่ะ เป็นหนังที่สวยงามแล้วแบบแข็งแรงมากทำยากมากใช้เวลายากนานมาก ถ้าเทียบกับเครื่องหนังด้วยกันแล้วกระเบนคือที่สุดแล้วค่ะพี่ๆขาเนี่ยหนูมีแค่2ใบแล้วหนูขายถูกด้วย 3,500 บาทถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะและสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอทาง YouTube นะคะ น้องเอจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลยเมมเบอร์น้องเอเสร็จแล้วทักหาน้องเอทาง LINE ได้เลยค่ะยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอด้วยแล้วเอจะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ